โทรไปไหนนะวะ
ตั้งนกดาวไว้เลยถึงมีมันโทรมา
บ้านนกดาวอะ
ฮะครับออกซะแล้วถึงราคาตกลงดิตกลงกันว่าสองแสนสี่อ๋อฉันเผื่อมีสองหมื่นกันเลยมันสองแสนสี่สองหมื่นเหรอครับครับก็มาส่งเลยถ้าถ้าวันนั้นผมผมกล่าวอยู่แล้ววันแล้วผมอีมาตั้งดีๆเป็นดีซอสผมไปเปิดดีซอสที่นี่ครับ อ่าใช่ใช่ถึงคอยมาส่งคอยมาส่งนกดาวตรงนี้
ฮะนะ
มึงสองแสนว่าสั่งมาได้วันเลยเออครับจนจนจนข้ามเลยซอยเลยมั้งอ่าเลยซอยอะไรมันจะเขียนตายแบบอ่าต่างเข้าผู้เหลียวตะลนข้ามมาเลยถึงข้ามมาเลยครับเดี๋ยวใจเดี๋ยวว่านี่ก็ถึงนี่มามาข้ามในนี้เลยอ๋อครับครับมาได้มาได้เนี่ยผมสาวอยู่คนเดี๋ยวผมไปไปรออยู่หน้าปากซอย
โอ้โหแต่เรียกสั่งให้ได้นะสั่งนกดาวนู่น
นกดาว
จงร่างแพงกันเป็นแสนนั่น
เออ เป็นแท้แล้วว่าตั้งตั้งเป็นลังเป็นลังเป็นลัง
ไอ้ข้าวเช้าอะนะ
สามลังเออ
โอ้มาตาเลยนกดาวนะเป็นรังแบบมีห้องน้ำมีห้องนอนเลย
อืม ช่วยช่วย เอาเอาเอาซี่ขวา
เออ
ซี่ขวาสามลังเลย
เอา
ซึ่งซึ่งมันจะมีตรงข้ามมันที่ชมพูอีกสามลัง
อ่ะ
ซึ่งตอนนี้มีครบเลยแต่ค่าอีกลังเดียว
นิ่งนั่งเลย เอออันเลยโอ้ตอนถูนกดาวมันมาตาจริงเลยเรียมดูดูเจ็บเลย
เออเราเปิดรีสอร์ท
เออไอ้ยาต้องเข้ามาตรงไหนวะนู้
เออ แล้วจึงอีมาแล้วมันมาไปเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรกันนี่ฮัน
เออเออเนี่ยโทรมานะครับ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 มาเลยตรงมาเลยตรงมาเลย
นี่บ้านปิโกโลเลนไหมครับพ่อหมอบ้านนกดาวมาตรง
อะไรวะ
บ้านบ้านปิโกโล
เฮ้ยมา
บ้านนกดาวแกโตเล็กเดียว
เฮ้ยมาพิเศษไหมอะผมสั่งนกมามันจะสั่งอันนี้อะไรตรงที่อะไร
เออ เออนี่แหละหลังนี้แหละตึงตั้ง
ผมสั่งสองเส้นว่านู่นนี่อะไรนี่ของลิงมันนกตาอะไรอยู่นี่อะลูก
หลังนี้หลังนี้เหรอ
อ้าว ฮะ
เดี๋ยวตั้งมาหลังนี้ไหม
หลังนี้หลังนี้
ไหนว่ามันต้องโทรไงเหรอ
บ้านตุกตุก
อ้าว
หลังนี้อะ
เนี่ยหลังเนี้ยครับ
เป็นที่ขวานู่
ฮะ
ลังใหญ่นู่
เอ๊ะ มึงถามที่ไหนไม่โค
ผมเอาลังใหญ่ๆดูแล้ว
แต่รู้ว่าโคก็พร้อมมาที่ โอ้ตาย
นี่สองแสนสี่นี่ไรอันนี้เราไม่ได้แล้วมึงก็มามาพี่เพแล้วนู่นคนหายไม่เอาอะไรไม่อ๋อแต่ไรอันนี้ไอ้ไร
พี่โก้มาแล้วตอนนี้ในห้องไว้เลย
นักแล้ว
พี่โก้
นี่
นี่กลางไหนกว้างกว้างเลย
นี่
เออเปิดแหลกก้อนตา
ลดเลยแต่ราคากันแล้วตอนนี้ลดราคาเลยอะ
ลองขาจ้ากเรียบร้อยดู
ช่วยเหรอ โอ้ พวกลมก็ไม่รับค่าที
เหลวแน่ว่าแคบก็เดียว
นี่มาบ้านเลยช่องพิษแล้วเออตังค์ไม่กับตังตังไม่ได้เดี๋ยวกูไม่เอาหลังนี้มีตังค์ไม่กับตังค์ไม่ได้แต่ว่าหลังนี้กูไม่เอาเฮ้ย
มาต้องตั้งเลยเลยผมเพิ่งการตะครับเลย
ไม่ใช่สั่งลังแบบนี้กูสั่งลังใหญ่ดู
นั่นก่อนพ่อนะได้ก็ได้ตาสักกี่บ้าเปอร์เซ็นต์นั่นก่อนพ่อเนาะ